รายการนี้เป็นรายการสอนภาษาเกาหลีที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย
안녕하세요 กลับมาพบกับพี่ซอนอีกครั้งในรายการคานาดารายการสอนคำศัพท์ภาษาเกาหลีและประโยคง่ายๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันที่จะให้น้องๆทุกคนได้ฟัง พูด อ่าน เขียน เรียนภาษาเกาหลีกันอย่างสนุกสนานไปด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะพี่ซอนอินจะมาสอนประโยคภาษาเกาหลีที่แปลว่า กรุณารอสักครู่ค่ะ ซึ่งเราสามารถพูดได้ในหลาย ๆ แบบ แล้วแต่ละแบบก็มีระดับความสุภาพต่างกันนะคะ แต่เพื่อไม่ให้สับสนเนี่ยพี่ซอนอินจะขอยกตัวอย่างมา 2 ระดับก่อนแล้วกันนะคะ สำหรับคำว่าสักครู่ในภาษาเกาหลีเราจะพูดได้ว่า잠시만กับคำว่า잠깐만ซึ่งทั้งสองคำนี้ก็มีความหมายเหมือนกันค่ะ แล้วสามารถที่จะพูดกับเพื่อนสนิทได้เลย แต่ถ้าเราอยากจะพูดว่า กรุณารอสักครู่ค่ะ เราก็จะพูดได้ว่า잠시만 기다려주세요แปลว่า กรุณารอสักครู่ค่ะ หรือช่วยรอสักครู่นะคะ หรือคำว่า잠깐만 기다려주세요แปลว่า กรุณารอสักครู่ค่ะ ซึ่งสองประโยคนี้นะคะ ก็มีความหมายเหมือนกัน แล้วก็เป็นประโยคที่มีความสุภาพและเป็นทางการมากนั่นเอง แต่ถ้าเราอยากจะพูดในประโยคที่มีความสุภาพและเป็นกันเองมากขึ้นเนี่ย เราก็จะใช้คำว่า잠시만요แปลว่า สักครู่ค่ะ หรือคำว่า잠깐만요แปลว่า สักครู่ค่ะ ซึ่งสองคำนี้ก็มีความหมายเหมือนกันนั่นเองนะคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ잠시만 기다려주세요แปลว่า กรุณารอสักครู่ค่ะ 잠깐만 기다려주세요แปลว่า กรุณารอสักครู่ค่ะ 잠시만요แปลว่า สักครู่ค่ะ 잠깐만요แปลว่า สักครู่ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ วันนี้พี่ซอนินขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อันยอง